นี่ครั้งแรกของคุณจ่อยนะคะ ที่มาสนามบินคุณจะไปประเทศอะไรคะ
ไปแมคซิโกครับ
เม็กซิโก ไปแมคซิโก ไปเป็นหยัง ไปปลูกอันอะโวคาโดสิ
ไป เที่ยวครับ
ไปเที่ยว อ๋อ
ครับนี่ไปเม็กซิโก
ไปเม็กซิโก
ว้ายบินเรื่องไปเม็กซิโก
นี่เราเดินไปตรงนี้แล้วก็ตรงนั้นมันจะมองไปเห็นตรงไหน สนามบินตรงอันนี้ไป เดินไปดูไหม ไปพาน้องเดินไป นี่ตรงนี้ ตรงทางเดินเนี่ยเป้เข้าห้องน้ำอยู่ ไปเดินไป เอาคุณตาหนาวเหรอ
นะ
หนาวนะ
บอ
พอไปยางไปกับหลาน นี่สิถ่ายอยู่เก้าอี้ นี่สินะ
ว่าอยากงานก็ไปอยากนั่งเลย
อยากนั่งนะ
เออ
อยากนั่งต้องไปนั่งอยู่เก้าอี้แล้วบาน เดี๋ยวเดี๋ยวนะเป้อยู่นี่มันลุกมาหานะเป้ก่อน เดี๋ยวเราไปเช็คอินก่อนก็ได้ เดี๋ยวพาคุณตาไปนั่ง
เดินไปไหนเนี่ย
เขาจะไปเบิ้งเครื่องบินไอ้ายนั่นบ่เคยเห็นเครื่องบิน
โอ้
<laughs> เขาจะไป พูดนะ
แม่นบ่
ไป ไปหาน้าเป้กันคุณ อ่ะนั่นละลูกสาวเจ้าไปไหมไปหาเขาไหม <laughs>
มาแล้ว
ถ้าเบิ้งเขาสิ
เงาๆใส่แว่นเหลืองๆคือเก่า
นั่น นู่นนู่น พาคุณตาไปเช็คอินแล้วพาคุณตาไปนั่งก่อนเพราะว่าเดี๋ยวพาเด็กหน่อยมื้อนี้ไปเบิ้งเครื่องบินอยู่หม่องนี้
เช็คอินหรือบอกพ่อนี่เช็คได้เหรอ
บ่ปะเอามาเอาบัตรประชาชนมาเดี๋ยวพาคุณตา
นี่รองเท้าโคตรงาม
ไปนั่งก่อน
เก๋ปะ
อืม
ฉันไล่เอา599เองมือของแท้มือสอง เธอใส่เบอร์อะไรเธอบอกเลยดีเดี๋ยวลองให้
ไป
เก๋ปะ
โอ้เนี่ย
มันโก่นะ
นั่นมันว่าแต่เบิ่งเด้อนะเสียงน่ะเปสิมาพร้อมกับแว่นตาเหลียงๆนั่นน่ะ บักนั้นหนักหน่อยๆ
อันนี้เป็นสายตากูเนาะสัว
แบบแว่นเลี้ยงๆเนาะ
ว่าเดี๋ยวตัดไม่อยู่สิตัดไม่อยู่
ไปพา เดี๋ยวพาคุณตาไปนั่งแกไม่อยากเดินพาแกไปนั่งอยู่ตรงนั้น
ใช่ มาดูไอโฟน 14แล้ว
แล้วก็
เฮ้ยเฮ้ย 14
เดี๋ยวไปเช็คอินแล้วกระเป๋าไว้กับแก
เฮ้ยชี้กล้องชี้กล้องแน่ต้องชี้กล้องแน่
แล้วดีค่ะ
เดี๋ยวอัน
อ๋อ ขา
ไม่
คือบอกว่ามัน
บ่
แกบ่อยากย่าง
คือแบบ
ตัวสิหอมนะคนบ่เคยทาสบู่จักเที่ย
ขา
ของด้วย
คือประทาสบู่ฮัน กูถามมึงจักรหัสมึงรู้รหัสกูได้ไงกูถาม
ดูนะ
มึงรู้รหัส
ไปนั่งอยู่ตรงโน้นไป
มึงรู้รหัส
เอากระเป๋าไปวางไว้ตรงโน้น
มันดูภาษาหวานเสีย
รู้รหัส
ไป เช็คอิน
รู้ละ
คุณตาจะไปภูเก็ตนะคะนี่เที่ยวบินนี้ ตะเค็มไปไหนตะเค็มจะไปไหน ไปใส่พ่อใหญ่ ไปใส่
ขึ้นเรือ
ฮะ
ไปขึ้นเรือ
ไปขึ้นเรือ ไปขึ้นเรือ เรือหยัง
เครื่องบิน
เออไปค่อยๆเดินทำไมไม่มาจับ อันนั้นสิ ทานยางของแก อายุคุณตาอายุ82 ปีแล้วนะคะ ขึ้นเรือไปใช้คุณตา
ภูเก็ต
เคยไปหรือยัง
เฮ้ย
ว่าคนเยอะจังเลย จะพาตาเข็มไป ขึ้นเรือนะคะ เก็บบอกเก็บไปขึ้นเรือ ถือเออนั่นล่ะจับเล่ามันไปยังสั่นล่ะคุณตา เราต้องจับเราไป ตอนนี้ 10:20 นะคะตาเค็มก็กิน อาหารรอ เครื่องลงภูเก็ตแซ่บบ่คุณตา แซ่บบ่ พยักหน้านะคือหยัง
ใครอยู่
แถวนะ
ใครอยู่
ใครอยู่ใครอยู่นี่คือบ่แซ่บ มันจะได้ชมวิวดีนะชมวิวนั่นล่ะกินไปชมวิวไปเนี่ย แต่กินอย่างเดียวบ่ไหวเลย
ไหนลูก
เขาหลายบ่ต้องกินเขากินแตะกับกินแตะกับ
ก็ได้
กินแตะกับก็ได้เออบ่ต้องกินหมดก็ได้
เขาหลาย
เขาหลาย
เขาหลายอย่างเดียว สูงเลยสูงกว่าสูง